MuayThaiFighter.
Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now let's move on to our second bout, Thailand versus Iraq. เอาละครับคุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อในมวยคู่ที่ 2 ของรายการมวยไทยไฟเตอร์ นักชกไทยปะทะกับนักชกจากประเทศอิรัก Alright, ladies and gentlemen, introducing an Iraqi warrior fighting out of the blue corner, 29 years of age, training at Fairtex Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Ahmed Ali. Ladies and gentlemen, introducing an Iraqi warrior fighting out of the blue corner, 29 years of age, ladies and gentlemen, Ahmed Ali. And his opponent in the red corner, a Thai warrior. He represents Uttaradit province, 24 years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for Super X Sit Sontidet. Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the red corner. He represents Uttaradit province, 24 years of age, ladies and gentlemen, Super X Sit Sontidet.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เปิดหัวคู่แรกก็จบลงด้วยผลน็อกเอาท์แล้วครับ เรียกได้ว่าวันนี้กระพริบตาไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวพลาดช็อตเด็ด และตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ของรายการกับรายการมวยไทยไฟเตอร์ครับ พิกัด 65 กิโลกรัม นักชกในมุมน้ำเงินครับ อาเมดอาลีครับ นักชกจากอิรักครับ วันนี้เขาจะเจอกับซุปเปอร์เอ็กซ์สิทธิ์สนธิเดช ทางด้านอาเมดอาลีครับ นักชกจากอิรักครับในวัย 29 ปีครับบ้านกับสูงสุด 179 เซนติเมตร สังกัดค่ายมวยแฟร์เท็กซ์ครับที่พัทยาชลบุรี ส่วนทางด้านมุมแดงครับ ขาประจำอยู่แล้วครับทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์สิทธิ์สนธิเดชครับนายสมชายมะนีนิน จากอำเภอตรอนครับจังหวัดอุตรดิตถ์ในวัย 24 ปี ส่วนสูง 171 เซนติเมตรครับ3ฟอร์มหลังนั้นแพ้ 2 ชนะ 1 จากค่ายมวยสิทธิ์สนธิเดชครับ ที่พัทยาชลบุรีเช่นกันแม่นี่ก็เป็นดาร์บี้แมตช์นะครับ แห่งเมืองพัทยาอีกหนึ่งคู่ครับ นะครับ นี่คือเกมการชกระหว่างนักชกไทยปะทะกับนักชกจากอิรักครับต้องบอกว่าแทบจะไม่เคยเห็นครับพี่น้อยครับส่วนใหญ่ในอิหร่านเนี่ยเคยเห็นเป็นประจำอยู่แล้ว
อิหร่านนี่เคยมาบ่อยครับแต่อิรักรู้สึกจะเป็นนักชกรายแรกครับคุณหลุยจี้ครับแสดงเห็นว่าทั่วโลกในตอนนี้หันมานิยมมวยไทยไปหมดแล้วครับ
ไม่ว่าจะชาติใดชนชาติใดทวีปไหนครับ มวยไทยเนี่ยแทรกซึมเข้าไปทุกอนูครับนี่ครับคนไทยเราควรภูมิใจครับ กีฬามวยไทยนั้นเป็นของเราซึ่งปัจจุบันเนี่ยเผยแพร่ไปทั่วทุกมุมโลกแล้วครับเราก็มีความหวังและความฝันนะครับ ให้มวยไทยของเราเนี่ยไปสู่ระดับโลกร่วมกันเอาละครับท่านผู้ชมครับในคู่ที่2ครับไทยกับอิรัก 65 กิโลกรัมครับสรีระรูปร่างนั้นทางด้านเจ้าอาเมดครับ ได้ลอยกว่าเล็กๆครับ
จับตาดูคู่นี้ครับ ซูเปอร์เอ็กซ์นี่ชกกับใครนี่ส่วนใหญ่จะจบก่อนครบยกครับคุณเลยจริงครับถ้าไม่น็อกเขาโดนคอนน็อกครับประเภทชอบแรกชอบบวกสไตล์แม็กมวยไทยขนาดแท้ครับ
ประเภทใจถึงครับ ชื่นชอบความเจ็บตัว ทางด้านอาเมดครับพยายามจะเดินหน้าครับถีบด้วยซ้าย
เปิดทางด้วยลูกถีบเข้าไปก่อนครับอาเมด ทักทายเข้าไปแล้วครับแข้งซ้ายสูงจากทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์ครับ
โอ้ยนี่ครับตบด้วยซ้ายแล้วเติมด้วยขวาตรงครับทางด้านอาเมด ใช้ซ้ายคอยค้ำตัวเองหวดด้วยแข้งขวาครับ
แข้งขวาในหัวกระเจิงกระเจิงครับทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์ แต่วงในต้องดูว่าพลังหมัดของทางด้านอาเมดจะกล่อมได้ตอนไหนครับตอนนี้อาครับเติมแข้งซ้ายเข้ามาแหมพลาดเป้าไปนิดเดียวครับ
นี่ครับ โอ้ซ้ายหน้าเมื่อสักครู่นั้นเสียงดังฟังชัดเหลือเกินครับแข้งของทางด้านซูเปอร์เอ็กซ์ นี่ครับชื่อเสียงการันตีครับในการวางแข้งค่อนข้างหนักครับซูเปอร์เอ็กซ์
นี่ครับซ้ายขวานี้มาแล้วครับ ซ้ายเติมแล้วขวาก็วางแข้งสูงมาเป็นมวยที่วางแข้งซ้ายได้ทั้งสอง ทั้งซ้ายทั้งขวาครับท่านซุปเปอร์เอ็กซ์ อาเมดไม่สนใจครับ สายตาในจ้องเขม็งเข้ามาเตะซ้ายต่อยซ้ายตามสูตรครับ
ขยับเล่นงานไปที่พับในครับอาเมด เจอซ้ายหน้าของซูเปอร์เอ็กซ์อีกครั้งครับ โอ้ยังเตะวืดเตะวาดเป็นส่วนใหญ่ครับทางด้านอาเมด
นี่ครับพยายามเดินกระชับพื้นที่ครับอาเมด วงนอกนี่มีแข้งซ้ายแข้งขวาคอยเติมต้องเข้าใกล้ตัวครับต้องเข้าถึงตัวให้ได้
ไหนครับ ซ้ายหน้าอีกครั้งครับ ซูเปอร์เอ็กซ์ก็พยายามจะดักจังหวะครับนี่ครับตวัดซ้ายอ้าวจังหวะไปแลกกันครับแต่ว่าอาเมดนั้นเตะต่ำไปหน่อย ไปโดนกล่องดวงใจครับ
ครับมาเริ่มต้นกันใหม่ครับ ขยับเดินโยกต่อครับทางด้านอาเมดแหมก้าวเข้ามาจะออกอาวุธครับซุปเปอร์เอ็กซ์หัวแข้งซ้ายมา
ล่างสลับบนครับ ซ้ายหน้าของทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์ อาเมดพยายามจะตวัดซ้ำเข้ามายังคลำเป้าไม่เจอครับ
นี่ครับขยับปั๊บนี่โดนแข้งซ้ายตลอดครับอาเมด โดนบ่อยๆนี้จะแยงหรือเปล่าครับ
นะครับทีมงานจากแฟร์เท็กซ์พยายามจะกระชับ กระตุ้นให้กับทางด้านอาเมดขยับเดินเร็วกว่านี้นะครับเพราะว่าถ้าช้านี่ครับพอตัดสินใจช้าในแข้งของทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์นี่แกขึ้นตวัดทันที ครับเบียดเข้ามาซุปเปอร์เอ็กซ์ยึกยักล่อหลอกก่อนครับซ้ายมาเอา
สอง ยกนี้เป็นทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์ครับขยับชิงเดินเข้ามาหา ใจเย็นมาหนึ่งยกยกนี้หาจังหวะเดินบ้างครับซ้ายทีขวาทีครับเติมเต็มได้ตลอดเอาละครับแข้งขวาสูงมาอีกครั้ง
ขวาทีซ้ายทีครับเกี่ยวได้ซัดเข้ามา หาจังหวะตบก็นี่ครับขยับปุ๊บวางปั๊บครับซ้ายหน้าของทางด้านเจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์
นี่นะครับเตะเข้าไปแต่ครั้งนี้สะบัดแข้งเข้าไปงดงามเหลือเกินครับซุปเปอร์เอ็กซ์แต่ต้องบอกว่าก็ต้องระวังมาของทางด้านอเมดด้วยครับ อย่าเตะเพลินเป็นอันขาด
เอาละครับตบซ้ายพยายามจะวนออกครับนี่ครับพยายามจะเหวี่ยงด้วยฮุกซ้ายสกัดเอาไว้ครับอาเมด
นี่ครับขยับปุ๊บโดนปั๊บครับอาเมด หนักใจพอสมควรครับ เดินก็โดนถอยก็โดนครับจังหวะนี้
นี่ครับพอช้าเนี่ยเป็นเรื่องเลยครับ ตอนนี้นี่เตะกระเจิดกระเจิงครับซ้ายหน้าของทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์
นี่ครับเรียกว่าซัดไม่เลี้ยงครับ ยกมาเมื่อไหร่เนี่ยชายโครงตลอดครับแข้งของทางซุปเปอร์เอ็กซ์เล่นงานเข้าไป
เอา จังหวะเตะหลุดแล้วโดนเล่นงานไปที่พับนอกครับทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์มาครับอาเมดถีบด้วยซ้าย ขยับเบียดเข้ามา อาเมดก็ยึกยักเหมือนกันครับ
กล้ากล้ากลัวครับโดนแข้งไปเยอะนี่แหละครับขยับเมื่อไหร่ก็โดนครับทางด้านอาเมด ต้องตัดสินใจขั้นเด็ดขาดครับ
เล่นงานมาโอ้โหวางแข้งเลยครับ เอาเลยครับ ทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์จับจังหวะรออยู่กลางเวทีครับ อาเมดจี้เข้าหาเล่นงานไปที่พับนอก
ใครเดินครับทางด้านอาเมดไม่กล้าเดินเต็มตัวครับไม่กล้าผลีผลาม ค่อยๆก้าวเข้าไปครับซ้ายมาแล้วครับพลาดเป้าครับ
นะครับขยับหลอกครับซ้ายยาวๆอีกแล้วครับ
นี่ครับยึกยักเมื่อไหร่ก็โดนเมื่อนั้นแหละครับทางด้านอาเมดจากนี้ไปต้องเดินเร็วขึ้นครับ
และตอนนี้นี่เปลี่ยนกลาดเลยครับทางด้านเจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์ยืนซ้ายธรรมชาติเลยครับ ซ้ายย้ำครับโอ้โหเตะสูงครับทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์
นี่ครับกระเด็นกระดอนครับอาเมดรับแข้งเข้าไป ซุปเปอร์เอ็กซ์แล้วครับดึงตัวหลบ ขยับโยกต่อครับ
ซ้ายยัดอีกทีครับทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์ จับจังหวะพอคู่ต่อสู้ง้างจะออกเนี่ยแข้งของซุปเปอร์เอ็กซ์เนี่ยถึงตัวแล้วครับ
แค่ขยับก็โดนแข้งแล้วครับอาเมด ดูว่าจะพลิก ตำราหน้าไหนมาสู้ครับ รับแข้ง รับเข้าไปบ่อยๆนี่แข้งมันล้าครับหมัด แล้วครับเดินเข้าไปก็ยังโดนอีกทีครับทางด้านอาเมด
น่าจะใช้ท่อนแขนรับเลยครับพอเตะขนาบท่อนแขนเนี่ยแขนล้าครับเอาครับจับในได้ ซูเปอร์เอ็กซ์โดนธนาอาเมตีครับไล่แขนขึ้นมา โอ้นี่ครับแต่ตีไม่ได้ครับธนาซูเปอร์เอ็กซ์
วงในอาเมดหาจังหวะเสียบซ้ายได้2ดอกครับ เดินหน้าต่อครับอาเมด
เอาละครับค่อยๆเบียดต่อครับธนาซูเปอร์เอ็กซ์ แต่อาเมดช้าจริงๆครับ กระบวนการการตัดสินใจ พยายามจะวางแข้งขวาครับ ใช้ซ้ายคอยกระแทกเข้ามา เดี๋ยวตัวเองค่อยๆสืบเท้าโอ้โหช้อนอีกแล้วครับ
นี่ครับแม่เตะเข้าไปเต็มลำครับซ้ายสะบัดไปตลอดครับซุปเปอร์เอ็กซ์เลือกเป้าครับตอนนี้
วันนี้เนี่ยเป็นซ้ายผ่านตลอดจริงๆครับเตะกระเจิดกระเจิงเลยครับ
นี่ครับซ้ายดังใจนึกแล้วครับ โหดเมื่อไหร่ก็เข้าเป้าไม่ค่อยจะมีจะยกบังครับทางด้านอาเมด ลองของมากเกินไปหรือเปล่าครับอีกครั้งครับแข้งซ้าย
นี่ครับ ช้าไม่ได้เลยเชียวครับ ขยับเข้ามาเนี่ยพยายามจะเล่นงานไปที่พับในเลยครับแต่ง้างกว่าจะออกเตะไม่โดนวืดวาดครับทางด้านอาเมด
อย่าคิดช้าทำช้าเนี่ยคู่ชกมองหันหมดครับทางด้านอาเมด การเติมเกมต้องเพิ่ม speed มากกว่านี้ครับ
จั่วลมครับทางด้านซูเปอร์เอ็กซ์ตบด้วยขวาอ้าวฮุกซ้ายยัดคืนเข้ามาของทางด้านอาเมดบ้างครับ
เริ่มมีมาบ้างครับการเติมหมัดของทางด้านอาเมด ก็ยังไว้ใจไม่ได้ครับซุปเปอร์เอ็กซ์อย่าประมาทเป็นเด็ดขาดครับ
นี่ครับฉาบฉวยไปเรื่อยเลยครับ ยึกยักต่อครับซ้ายยาวเลยครับ อาเมดพุ่งเข้ามาพยายามจะเตะเจาะยางก็ยังคงเลือกเป้าไปที่บริเวณต้นขาทั้งสองข้างนะครับของทางด้านอาเมด
นี่แหละครับเดี๋ยวจิ้มครับอาเมดต่อยหมัดได้ครับ ได้มาหมัดสองหมัดก็พอมีเสียงเฮเสียงฮา
เอาเลยครับ ซ้ายอีกทีมาเบิ้ลเลยครับแข้งของทางด้านซูเปอร์เอ็กซ์
นี่ครับสั่งได้แล้วครับแข้งซ้ายของซุปเปอร์เอ็กซ์วันนี้ครับ เตะมาแต่ครั้งแห่อาเมดนี่บังไม่ทันจริงๆครับวันนี้เรียกว่าแพ้ซ้ายโดยเฉพาะครับ
เปลี่ยนการปุ๊บเนี่ยไปไม่เป็นเลยครับ อ้าว กรรมการสนธยาพยายามเตือนทั้งคู่เลยครับ
ต้องพยายามเติมเกมมากกว่านี้ครับ ผู้ชมทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนี่กำลังจับจ้องมองความมันกันอยู่
นี่ครับ สาดใหม่ครับซ้ายทั้งแถบในวันนี้ครับอ้าวแล้วจับทุ่มทิ้งลงไปอีกครั้งครับ
ก่อนจากนี้หักทิ้งลงไปครับซุปเปอร์เอ็กซ์แหมวันนี้จะทำอะไรก็ดูดีไปหมดครับ
ไม่หนีไม่ถอยครับปักหลักรอครับนะซูเปอร์เอก ขยับเข้ามา
นี่นะครับยึกยักไม่ได้ครับอาเมดจะเดินต้องรีบเดินครับ มีเวลาเหลือเล็กน้อยอ้าวฮุกซ้ายเข้าไปครับได้บ้างครับอาเมด
แล้วเปลี่ยนการ์ดกลับมาเป็นขวาครับ โอ้ไม่รู้ว่าอาเมดนี่จะภาวะพะวงหรือเปล่าครับจับทางลำบากครับมวยอย่างซูเปอร์เอ็กซ์ มาครับทิ้งด้วยหมัดซ้ายเข้ามาครับด้านอาเมด
นี่แหละครับยังประมาทไม่ได้ครับทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์อาเมดให้ได้มันหนึ่งหมัดแต่การเติมเกมยังไม่มีครับ
ดูครับ พยายามจะเล่นงานฐานล่างครับอาเมด เก่งกำปั้นได้ก็จริงโอ้โหโดนดักต่อยเลยครับ ไล่เข้ามาไม่จนกระดานสักทีครับแบบนี้ปวดหัวครับ และครบ3ยกครับท่านผู้ชมครับในคู่ที่2ของรายการครับ ระหว่างไทยกับอิรักครับอาเมดอาลีครับนักชกในมุมน้ำเงินจากอิรักสังกัดค่ายมวยแฟร์เท็กซ์ครับ กับทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์สิทธิ์สนธิเดช นักชกจากอำเภอตรอนครับจังหวัด อุตรดิตถ์ครับ นี่ครับเล่นงานพับในครับเจอทางด้านซุปเปอร์เอ็กซ์เตะยัดเลยครับ โอ้แต่ว่าอาเมดครับ นานๆจะมาทีไล่ไม่จนครับพอไล่ไม่จนเนี่ยไม่รู้จะออกอาวุธยังไงครับ เกมเข้าทำของทางด้านอาเมดหรือว่าเกมบุกนั้นลำบากครับเจอซ้ายยาวๆสกัดเอาไว้ทุกทีครับ ดูครับแล้วจับทุ่มทิ้งเลยครับเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ไปบนเวทีครับ
Alright, ladies and gentlemen, the fighter prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No prize Max มวยไทย Facebook Page
Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, Super X.